ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Volvo ปี 96 นะครับผม ราคาถูกมากๆนะครับ เพียง 19,999 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องเกียร์ยังดีอยู่ด้วยนะครับผม มีติตรงที่ภาษีขาดเกินนะครับ แต่ไม่มีปัญหาการโอนนะครับผม มีเล่มเอกสารพร้อมครับผม สามารถนำไปจดใหม่ได้เลยนะครับ โอนได้ปกตินะครับผม สนใจดูรถที่สวนสยามมินบุรีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม คลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ โดยรวมแล้วยังโอเคนะครับผม สีมีแตกตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะผมมีแตกตรงกันชนครับ ตรงอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีตำหนิตรงกันชนนะผม ตรงอื่นก็มีบ้างเล็กน้อย แต่หนักๆจะเป็นตรงกันชนนะครับ เล่มเอกสารมีพร้อมเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยผม คลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ